สวัสดีครับผมเจน XCMG OCR Thailand นะครับวันนี้ วันศุกร์ที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมมาอยู่ณพื้นที่อำเภอเทพา จังหวัดสงขลานะครับมาส่ง มอบรถตักรุ่น LW หนึ่งหกศูนย์ FV ให้ ปีชาเมทัลชีต หรือน้องทามนะครับที่ดูแลร้านวัสดุก่อสร้างอยู่ ก็ขอฝากร้านวัสดุก่อสร้างพีชาเมทัลชีตหรือน้องทามนะครับ ไว้ในใจ พี่น้อง อำเภอเทพาอำเภอสะบ้าย้อยและก็พื้นที่ใกล้เคียงด้วยนะครับก็ ต้องการ อิฐสำเร็จรูปนะครับ แผ่นพื้นต่างๆ หินดินทรายนะครับมีหกล้อมีเหล็กพร้อมเลยนะครับอย่าลืม ติดต่อมาที่ ร้านปีชาวัสดุก่อสร้างก็ถ้ามาจากอำเภอเทพาก็ เลยโรงพยาบาลเทพามาประมาณหนึ่งกิโลนะครับก็นี่แหละฮะ ลงแตะพื้นเรียบร้อยครับเดี๋ยว เลิก สตาร์ทขับนี่อยู่ประมาณ เจ็ดโมงสี่สิบเก้านาทีนะครับนั่นนะของทำครับวันนี้มากับพี่สุวรรณนะครับ นำรถ เทรลเลอร์รุ่นใหญ่มาพอดีมาจาก บางละมุงพอดีนะครับ ปกติรถเล็กใครนี้อาจจะจ้างรถสไลด์มาก็ได้แต่รถบริษัทว่างพอดีครับ ช่วงนี้ต้นทุน น้ำมันจะสูงหน่อยนะครับก็เลยนี่แหละฮะมาพอดีพี่สุวรรณได้มาส่งให้ นัดกัน หกโมงครึ่งครับ นี่ครับ นี่ครับพื้นที่อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา เส้นนี้ก็เส้นที่ จะเข้าเทพาสะบ้าย้อยนะครับนี่แหละฮะ ก็พื้นที่ตอนนี้เริ่มปรับปรุงพื้นที่เป็นสวนปาล์มแล้วเหมือนกันครับสวนยาง สวนปาล์มนะครับ ก็ เมื่อวานผมเข้ามานี่ว่าทำไมปิดร้านกันหมดเลยนะครับอำเภอเทพา ผมยังเข้ามาเยี่ยมครั้งแรกเองครับ มาครั้งแรกเมื่อวานนี้เอง เพราะว่า พี่ปีชานี่ ซื้อสด นะครับ อตอนคุยกันครั้งแรกก็ จะดาวสูงและผ่อนสามสิบหกงวดแต่แกบอกว่าขี้เกียจ ซื้อเช็คและเขียนเช็คตีเช็คขี้เกียจผ่อนนะครับก็เลยขออนุญาตซื้อสดดีกว่า ทีมงานท่านใดสนใจรถตักอย่าลืมโทรมาหาผมนะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทย ต้องการวัสดุก่อสร้าง อยู่พื้นที่อำเภอเทพาหรือพื้นที่ใกล้เคียงนี้นะครับอย่าลืมติดต่อน้องทามมาหรือ พี่ปีชา เมทัลชีตนะครับนี่แหละฮะ เข้าลงจอดเรียบร้อยครับ นี่เลยครับนี่แหละ อย่าลืมนะครับทีมงานท่านใดสนใจรถตักอย่าลืมโทรมาหาผมนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก สนใจเหล็กสนใจวัสดุก่อสร้าง อย่าลืมโทรมาหาน้องไทม์หรือ พีชาเมทัลชีตพื้นที่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลานะครับเลยโรงพยาบาล เทพามาประมาณหนึ่งกิโลอยู่ซ้ายมือฝั่งเดียวกันนะครับถ้ามาจากอำเภอเทพาเส้นเทพาสะบ้าย้อยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบคลิป ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็ นี่แหละครับขอฝากรถตักของ XCMG รุ่น LW หนึ่งหกศูนย์ FV น้องเล็กสุดของเราไว้ในใจท่านด้วยขอบคุณมากครับผม